โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ก็มาอยู่กันที่ ID Serve Holy นะครับทุกคน ID ใหม่ แล้วก็ขึ้น Master เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหโคตรสุด ใช้เวลาเล่นทั้งหมดประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ ก็ 18 วันมั้งนะ ประมาณนี้ครับ 18-19 วัน ขึ้น Master ได้เฉย ตอนแรกนี้กะว่าต้องสักเดือน 2 เดือนนะถึงจะขึ้นได้ <laughs> นี่นะครับ ก็ไม่ได้เติมสักบาทนะ ตามโปรเจกต์นะครับ ก็เป็นตัวอย่างได้เลยว่าเราไม่ต้องเติมสักบาทสามารถขึ้น Master ได้ ถ้าเราขยันมากพอนะครับ อันดับตอนนี้ 87,451 <laughs> ก็สุดมาก ทีมที่ใช้ก็ทีมเดิมไหมครับ แต่ว่าท็อปปิ้งเนี่ยจะค่อนข้างโอเคแล้ว นี่โอ้ยเอาเป็นนี้ได้ด้วยเว้ย สุดจริงโหผมว่าถ้าเติมได้นะ ไปได้ไกลกว่านี้อีก ถูกไหมใครมีงบนะเว้ยโอ้โห Master 2อาจจะเป็นไปได้นะครับ 2 อาทิตย์เนี่ยเอ้ย 2 เดือนนะผมว่าน่าจะไปถึง Master 1 Master 2ได้เลย ถ้าขยันนะครับ นี่ขนาดไม่เติมนะ อ่ะลุย rank กันสักหน่อย เงื่อนไขในการขึ้นเนี่ยก็มันจะช้านิดนึงอ่ะ ปกติเล่นแต่ ID ที่เติมหนักๆใช่ไหม มันจะมี Kingdom Pass ก็ไม่ต้องรอนานนะครับ แบบนี้ต้องรอนานหน่อย <laughs> ดังนั้นก็ต้องห้ามพลาดนั่นเอง ไม่พลาดเลยนะครับ โอ้โห เลือกตีดีๆ เนี่ย ดูพลังดูแรงครับ โอ้โห 300,000 กว่า ในช่วงแรกๆอ่ะสามารถดูพลังเป็นตัวประกอบไปด้วยได้นะครับ แต่พอเป็นแบบหลังๆเนี่ยไม่สามารถดูพลังได้แล้ว 260,000 เห็นไหมบางคนก็เลเวลยังไม่ตันเลย แต่ว่าสามารถขึ้น Master ได้นะครับ ดังนั้นจัดทีมเป็นรับรองไปได้ไกลคนนี้ 400,000 กว่า Master 4นะครับ เซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้ยากกว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ใครอยากเล่นใหม่รับรองเล่นทัน อาจจะช้ากว่าผมนิดนึง สักเดือนหนึ่งแต่รับรองว่าถ้าขยันนะ Master สบายครับ ไปตอนนี้จะชนะหรือเปล่าโอ้โหเพียวเขาไม่แตกว่ะ ชิบหายแล้วครับทุกคน กระแทกอีกทีนึง แนะนำให้ปั้นตัว damage เป็น 60 นะครับ แล้วเราก็จะเล่นง่ายมากเนี่ยเห็นไหม ใช้ตัว damage แบกนะครับ นี่ ราชินีโหดมาก ID นี้มันไปได้ไกลเพราะว่ามันไอ้นี่ครับ เริ่มต้นได้ดีนะ หาราชินีน้ำแข็งได้ตั้งแต่เริ่ม หาเพียวได้ หา Holy ได้แรกๆเนี่ยมันจะสบายมาก ดังนั้นใครที่จะเล่นใหม่นะครับไปหาแบบตัวพวกนี้มาก่อน สักตัวหนึ่งแนะนำว่าเป็นนางฟ้ากับราชินีน้ำแข็งนะครับจะค่อนข้างแบบแบกทีมได้ไกลมากเลย นี่ดูปราสาท <laughs> ปราสาทจะขึ้น11นะครับโคตรสุดอะสุดก็กำลังสร้างนี่นะฟงเดอ ปาติสเซอรี่นะครับเนี่ยมันก็ กำลังสร้างอยู่ใช้เวลา1วันคาดว่าอีกประมาณ2วันถึงจะปราสาทนี้ได้นะนี่ เป็นไงโคตรสุด ไปอัพตัวคุกกี้ให้ถูกครับ ตัวต่อไปที่ผมจะอัพเนี่ยคาดว่าจะเป็นป้าโฮลี่นะเนี่ย แนะนำว่าลงหอคอยบ่อยๆนะครับอย่าดองหอคอยอย่าดองกุญแจไว้ ดูนี่กำลังสร้างบ้านคุกกี้นะครับ เนี่ยดูอัพให้ไวๆ ตรงนี้สำคัญมากใครอัพช้านะเลเวลนี้ไม่วิ่งนะครับ นี่เหลือเคลียร์10-31มันยังเคลียร์ไม่ไหวเพราะว่าปั้นตัว damage ไปตัวเดียวนี่เห็นไหม ต้องรอไปก่อนโอ้แต่ไม่น่าเชื่อนะว่าเล่น3อาทิตย์มันจะมาได้ขนาดนี้ ถ้าเติม Kingdom Pass ได้นะผมว่าผมขึ้นเร็วกว่านี้อีก เนี่ยสร้างต่อเลย บ้านคุกกี้ต้องรีบสร้างนะครับ แล้วก็รวมร่างกัน <laughs> โอเค ทำอะไรต่อดี ลองดูกิวที่เราทำการสร้างมาเนี่ยยังว่าง1ตำแหน่งนะครับทุกคน เดี๋ยวถ้าใครไม่ออนนะขออนุญาตเตะนะครับตามเงื่อนไขแต่ว่าวันนี้มันน่าจะเตะไม่ได้ วันนี้ไม่ออนไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีตีมังกรนะครับเป็นวันพักแต่ว่าตำแหน่งยังว่าง1ตำแหน่งดูอันดับกิวนะครับ กิวเพิ่งสร้าง อยู่ 2% แล้วแสดงว่าคนในกิวนี่สุดมากครับ <laughs> สุดจริงเดี๋ยวลองส่องคนในกิวดูดิแต่ละคนเป็นไงนะครับ โอ้ Master 3ก็มีว่ะ แต่ว่าเขาเล่นกันมาก่อนนะ สุดจัดนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ Diamond โอ้ Master 4ก็มี สุดจัดนะแต่ละคนเนี่ยน้องๆเพิ่งจะเล่นตามเหมือนกันนะครับดูแต่ละคนเนี่ยรู้เลยว่าเพิ่งจะเล่นเหมือนกันเพราะตอนที่รับมาเลเวลก็อยู่ประมาณ30กันนิดๆนะครับแสดงว่าแต่ละคนเนี่ยขยันมากลองดูโอ้ยเนี่ยครับอยู่ Diamond เห็นไหมแต่ละคนนี่เป็นตัวอย่างได้หมดดังนั้นใครที่เล่นเซิร์ฟ pure ไม่ไหวนะครับอยากจะเล่นใหม่มาเล่นเซิร์ฟ Holy รับรองสบาย ไม่ตึงแถมยังแบบตามคนอื่นได้ทันด้วยขึ้น top เซิร์ฟได้นะครับ แถมไม่ต้องเติมนะช่วงหลังๆเกมเขาก็แจกเยอะนะครับ ขยันส่งต้นไม้ ขยันทำนู่นทำนี่สร้างของบ่อยๆครับช่วงแรก แล้วพอแบบเมืองมันอัพไปได้สักระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องขยันมากครับ ไม่ต้องเข้าเกมบ่อยๆนะ เนี่ย ผมกดบ่อยมากเข้าเกมบ่อย เฮ้ยลองมาดูรูปปั้น master กันดีกว่าซีซั่นนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นแบบไหน เป็นอันไหนวะคือขึ้น master มานานมากแล้วไอดีหลักอะขึ้นมาตั้งแต่3วันแรกเลยมั้ง 2-3 วันแรกเลยมั้งนะ เป็นอันไหนวะ นี่เป็นแบบนี้เหรอ สุดเกิน <laughs> โอ้ดูเมืองยังเปิดได้แค่นิดเดียวไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อว่าพัฒนาไวขนาดนี้นะครับอันไหนล่ะเนี่ยนี่เหรอ ใช่ป่าวะ ใช่ปะ ลองสร้างดู มันทำอะไรได้อะ ทำอะไรได้วะซีซั่นนี้ เป็นเหมือนกองไฟใช่อันนี้เหรอ แป๊บหนึ่งนะครับขอดูก่อน ใช่ <laughs> กระโจมฤดูหนาวของนักล่านะครับ สุดจัดสุดจัด โอเคเดี๋ยวตัวต่อไปที่เราจะปั้นนะครับเป็นป้าโฮลี่นะ แต่ น้องแกะก็อยากจะปั้นเหมือนกัน เนี่ยถ้าปั้นนะผมแนะนำว่าให้มี60ก่อน1ตัวตัวอื่นนะเอาสัก50แล้วก็40นะครับเอาให้มันเสมอเสมอกันหน่อย ไม่มีตัวไหนแบกจนเกินไปแล้วก็ไม่มีตัวไหนแบบเป็นภาระจนเกินไปนะครับ ท็อปปิ้งเหรอแบบนึง ตีบอกท็อปปิ้งกันดีกว่าตังค์ยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ ไอดีนี้ไม่ต้องตีโจมตีเยอะ <laughs> ตีแต่พวก นี่ครับลดความเสียหายกับ cool time นะ เห็นไหมท็อปปิ้งดองไว้ยังเยอะ บางคนไม่ชอบดอง stamina ไม่รู้ดองไว้ทำไม ไปลงด้านอุ้ยเพิ่ม buff 2% แต่ว่าไม่ได้ใช้นะ เนี่ยค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันไม่สวยนะแล้วเป็นไอดีใหม่ๆอ่ะเอาสักบวก9พอไม่ต้องไปอัพเพิ่มนะครับ รอแบบได้ออฟสวยๆแล้วค่อยตี บวก9ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ไอ้โอ้โหลด debuff มาทำไมวะ ลด debuff เฉย <laughs> 2 3 4 5 6โอ้โหเพิ่ม buff 1.7 นะครับกะโหลกกะลามาก เนี่ยเดี๋ยวผมจะย่อยทิ้งเพราะว่ามันได้ท็อปปิ้งครบทุกตัวแล้วแรกๆมันต้องจัดสรรทรัพยากรหน่อย ดูดีท็อปปิ้งผมย่างเยอะ เนี่ยเดี๋ยวไปย่อยอีกก็ได้อีกนะครับ โอ้ยแต่ประเด็นคือตังค์ไม่พอว่ะ <laughs> เพิ่งสังเกตตังค์โอ้ยเวน เสร็จหมดนะครับ ย่อยก่อน แล้วไอ้ระดับแรนี้ไม่ต้องไปตีนะ ใครไม่มีใช้ก็ฝืนๆหน่อย ไปตี epic เลยครับครั้งเดียวคุ้มไม่ต้องไปเสียเวลาตีซ้ำตีซ้อนเปลืองทรัพยากรนะครับ อุ้ยลด debuff โอ้ยมือลั่น ลด debuff มาดีนะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบสูงมาก 2% คือมันตันไงแต่มันเป็นออฟที่ใช้งานจริงๆไม่ค่อยดีอ่ะ เอ้ยเอาลดความเสียหายสัก4ขึ้นก็โอเคละพลังโจมตี 2.5 อันนี้ได้อยู่ นี่ได้อยู่นะครับ โอ้7ตังค์หมด <laughs> โอ้ยมีข้อจำกัดแล้วว่ะทุกคนเนี่ยตังค์หมดนะ ตอนนี้อยากอัพสมบัติครับเพราะว่า สมบัติเนี่ย ไอเขากับนาฬิกายังไม่ตันเป็นสิ่งที่สำคัญนะเว้ยสำคัญมากๆเลย สมบัติพื้นฐานเนี่ยต้องตันนะครับ พูดถึงกระซุ่มมาโอ้ยกิ่งทับทิมมาเว้ยไป ทีละครั้งครับแปะกล้วยโอ้ยนาฬิกาอัพเว้ย ล้อเขา <laughs> นาฬิกามาตอนนี้มาก่อนไม่ว่ากันแต่อนาคตมึงอย่ามานะ นี่ถ้ากูเติมได้นะมึง <laughs> โอ้โห อนาถาจัดนะครับ อนาถาจัดอะไม่มีตังค์อัพนะ <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มาเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่า ID ใหม่ก็สามารถขึ้น master ได้ใช้เวลาเล่นแค่แป๊บเดียวถ้าเราขยันมากพอนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย